พาเพื่อนๆมาทำเมนูสุกี้แห้งค่ะ หมูหั่นเรียบร้อยเครื่องมีเส้นแก้ว สาหร่ายวากาเมะอีกนะคะ ค่ะผักกาดขาวนี่ต้องโออยู่ข้างล่างนะคะ ผักต้องโอ พร้อมค่ะหม้อมันร้อนก่อนใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เนื้อสัตว์ของเรามีหมูสามชั้น มีเนื้อหมู มีปลาหมึก สาหร่ายวากาเมะ จะ ลุยเลยค่ะลงค่ะ สุกี้ แห้งสุกี้แห้ง ซื้อผักกาดขาวมาแล้วก็ ตั้งโอ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่สองใบ ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเพิ่งคน ไข่เซ็ตตัวแล้วคนเลย ใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ มีผักกาดขาวและตั้งโอค่ะ นี่กินสองผัก ใส่วุ้นเส้นที่เตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ลงไป ใส่ลง คนให้เข้ากันให้สุกนะคะ พอวุ้นเส้นสุกแล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งเลยค่ะ อร่อยมากมาย ค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลใส่ไปเลย รสดีค่ะ คนและก็คน สุกี้แห้ง ถ้าต้องการรสชาติ คนค่ะ คนให้เข้ากัน นี่ก็สุกหมดแล้วนะคะ นี่ สุกเรียบร้อยชิมนะคะ อร่อยมาก สุกี้แห้ง อร่อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ ได้สี่ที่เลยนะคะเนี่ย รส สุกี้แห้งค่ะ น่าทานไหมคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยค่ะสุกี้แห้ง อร่อยมากเลยค่ะ แวะชิมได้เลยนะคะ